วันนี้พาเข้ากรุงซะหน่อยครับวันนี้ พอมาถึงถนนเส้น บางบัวทองนี่เราค่อนข้างจะงงเลย เพราะว่าถนนมันตัดใหม่เยอะแยะมาก ไม่รู้ซอกไหนซอยไหนก็ไม่รู้ เกือบ ขับผิดขับถูกแล้วเมื่อกี้นะเหมือนบ้านนอกเข้ากรุงจริงๆในการขับรถแต่ละ เข้ากรุงเทพแต่ละครั้งเพราะว่า ถนนหนทางมันเปลี่ยนแปลงในการยูเทิร์นบ้างในการเข้าซ้ายเข้าขวาบ้างนะ ก็เมื่อกี้ก็ครั้งหนึ่ง อันนี้เรากำลังจะลอดใต้สะพานเพื่อจะกลับไปจุดกำเนิดของถนนสายเส้น 340นะครับ ที่จะไปสุพรรณบุรีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ นี่น่าจะเป็นบางบัวทองแล้วที่จะเป็น ถนนยกระดับเยอะแยะตรงนี้นะครับ เส้นบางบัวทอง ตอ <coughs> นนี้เราก็จะลอดใต้สะพาน สะพานนี้ถ้าไม่ลอดมันก็จะไปเส้น ไปปทุมธานี ทีนี้เราจะลอดยูเทิร์นกลับเพื่อจะเข้าสู่ถนนเส้นสาย340นะครับ วันนี้มาทำธุระที่โซนนี้ เราก็จะเห็นถนนสาย บางปะอินสุพรรณบุรีนะครับ ตรงไป ถ้าเป็นบางบัวทองนี่ชิดซ้าย เป็นทางคู่ขนาน อันนี้ก็เพิ่งทำเสร็จใหม่ค่อนข้างจะ งงเหมือนกัน งงแล้วงงอีกนะครับ ตรงนี้ นานๆทีเข้ามันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ วันนี้เข้าโรงงานที่ บางบัวทองแล้วบางบัวทองก็กำลังทำถนน สะพานยก เขาเรียกถนนยกระดับสะพานคู่ขนานอะไรเยอะแยะมากเลยนะครับ นี่เราจะไป ถนน จุดเริ่มต้นของเส้นสาย340ก็จุด เริ่มต้นจาก ตรงนี้นะครับ ตรงสะพานที่เราจะขึ้นไปข้างบนนี้ แล้วก็เฉียงออกซ้ายนิดนึง ถ้าออกขวามันก็จะบังคับให้เราไปเส้นบางปะอินประมาณนู้นนะครับ ก็เห็นป้ายสุพรรณอยู่ข้างหน้า ให้ออกซ้ายเลยนะครับ สุพรรณออกซ้าย นี่ถนนไม่รู้เส้นไหนเป็นเส้นไหนนะครับ เป็น ยกระดับ ทั้งบนทั้งล่างทั้งซ้ายทั้งขวา ค่อนข้างงงนะครับสำหรับคนเข้ามาใหม่เราก็จะออกซ้ายไปตามเส้นลูกศรสุพรรณบุรี ก็ถือว่าเรา มาที่จุดเริ่มต้นของถนนสาย340นะครับ ที่จุดบางบัวทองตรงนี้เนี่ยถ้าเราลงสะพานตรงนี้ไป ก็จะเป็นถนนสาย340ทันทีนะครับ จุดนี้เราเข้าสู่ถนนสาย340ซึ่งจะถนนสาย340นี่ก็จุดเริ่มต้นที่บางบัวทองแล้วก็ไปสิ้นสุดที่อำเภอมโนรมจะเชื่อมกับพยุหคีรีนะครับ หลังจากเชื่อมกับสาย นั้นก็เรียกว่าสาย332ถนนสายเอเชียนะครับ ถึง ก็อยู่ประมาณหลายหลายร้อยกิโลอยู่นะถนนเส้นสาย340นี้ จากนี้ไปสุพรรณก็130กว่ากิโลจากสุพรรณไปชัยนาทก็60-70 กิโล จากชัยนาทไป มโนรมหรืออะไรที่ติดกันตรงนั้นก็ประมาณ30กว่ากิโล ก็รวมๆเกือบ200กิโลนะครับ ครับก็รีวิวถนนจุดเริ่มต้นของถนนสาย340ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ก็คือ ก็มีการสร้างแปลงถนนหนทางไม่จบไม่สิ้นนะครับทุบแล้วทุบอีกอยู่นะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะจบแค่นี้สวัสดีครับ